สน.บ้านแท่น
ตามผมตรวจเยี่ยวหน่อยนะครับ
ได้ครับได้ครับ เนี่ยนะครับเนี่ยครับบางที่เด็ด ถือกะตามนั้นนะครับไม่ยากหรอก ว่าเดี๋ยวเบิ่งข่าวน้องหนาเอ้ย
ตกหลุมขาหักดอก
เต็มสูบป่ะ หลอดแตกป่ะ
มาเบิ่ง ไปเด้อ
ไม่ไปแล้วครับมานะครับ ฝาก ปลาด้วยนะครับ ฝากปลาไก่ด้วยครับ บ้านแท่นครับบ้านแท่น ตามพิกัดตามละลองตามจุดเลยครับผม
เนี่ยมาเบิ่งนี่เบิ่งนี่
ครับ
ผมบ่ได้เปลี่ยนนะของเจ้าเด้อเนี่ย
แยกสารเลยครับ
เออแต่แยกอยู่แล้วล่ะ
ครับผม
ถ้าเจียเขาลักเปลี่ยน
โอ้โหยังครับผม
ยังมุ่นเนี่ย
โอ้ยังครับ
เบิ่งใส่สีเจ้าของกันไว้ ยังนั่นสิมาเถียงกันหมดนะ
ซิดนะเขาบ่ได้ตรวจหรอกครับหัวหน้า ปฏิเสธได้ครับหัวหน้า เออ แต่ถูกต้องไหมครับ
ทีลาวุฒิ
ทีรายาวุฒิ
ไหนล่ะ ไหนเนี่ย นี่อันของผู้ใดผู้นั้น นี่บอก แยกสาร
เออไปนั่งคนนี้
เอาเลยครับเนี่ย ข้างนอกนี่ก็บ้านจะเปิด มา เบื้องคนเจ้าของ
ตามสมควร
นี่ เรียนมาจากมือแล้วถามนั่น ฮะ ได้เรียนหมอถามก่อน
อะไรมันเป็นประโยชน์
2-3 มื้อครับป๋า
เออโอเคแต่แค่นั้น
ไม่ยากผมไม่ได้ซีเรียส
เออผมว่าเดี๋ยวว่า
ครับ
ชื่อไปนะครับ
อันนี้เอามา ขับรถคันขับรถเนาะ
พี่ซูครับ
คนขับมันบ่ครับหักยกมือขึ้น
อันนี้ของเจ้าเนาะ
เจ้ามือผมนี่เนี่ย
โอเค
เบิ่งเด้อ
อันนี้
คนนะโอ้สงสัย
มาแล้วกันเมื่อเนี่ย
ครับ
อันนี้ของคนนี้เนาะเดี๋ยวมาดูตามนี้ นี่ก็เรียน
ถ้าเล่นมันขึ้น
เป็นแบบนี้แหละครับ
มัน
นี่เนี่ยของพวกนี้ ต้องใส่ไป
นี่ไปกับกี้ปะ
ผู้ได้ขับมันตัวแค่เนี่ย ฮะ ผู้ได้ขับกันเนี่ย เออ มาที่
ต้นดีครับ
ครับ
รบกวนใส่
โอ้เดี๋ยวเรื่อง
ผมเป่าไปส่งของ
มีบัตรปะ
ที่ตัวพวกผม
โอ้บอกเพิ่นบอกกับเจ้า
พี่
แต่ละมือเบิ่งนะผมเจออย่างแน่
แมนครับหัวหน้าก็หมูเจ้าไม่เห็นจังซี่ไง
เออพวกเจ้าก็เฮ็ดจังซี่ล่ะก็ยอดพวกเจ้าเฮ็ดนี่ล่ะไปเบิ่งรถนะ ตรวจสอบ เพราะว่าเรื่องของ
เรื่องของผู้นั่นคือว่าอะไรเนี่ย
ตำรงครับ
โอ้ยหัวหน้าเอ้ย
นี่เนาะ
มีบัตรปะ
สิทธิส่วนบุคคลเนาะ
เอาว่าบัตรมา
มีทุกอย่าง
เอามาอยู่ครับ บัตรที่ไหนนะแต่ว่า
แม่น
ตอนนี้เราทำผิด
เจ้าถูกมาเด้
โอ้จุดหมายมันบ่ได้ โทษครับ
เบิ่งเก็บข้างหลังนะก่อนนะ เรื่อง ในรถเจ้าคันเดียว
ยีสุครับ
เบื้องต้นผลเจ้าเป็นบวกเนาะเจ้ากับสารภาพว่าเจ้าเสพมา
ง่าครับผม
ผมขออนุญาตตรวจ
ผมบ่สะดวกครับ บ่สะดวกนะครับผมบอกเลยครับบ่สะดวก
ผมมีอำนาจ
เพราะว่าลูกผมมาครับบ่มีครับหัวหน้ากดขออะไรก็ได้ครับอยากฟังบ่ครับผมเนี่ยปากกี่ไก่มาเลย
ผมมีอำนาจตรวจรถครับ
ไม่มีสิทธิ์ครับ เหตุอันควรสงสัยครับหัวหน้า
ก็ผมตรวจปัสสาวะเจ้าผลเจ้าเป็นบวก
ผลเป็นบวชครับแต่ว่าพูดถึงอ่ะคุณไม่มีสิทธิ์ผมปฏิเสธได้
ก็ปฏิเสธก็ปฏิเสธไป
แต่ว่าผมมาตรวจให้แล้วแต่ทีนี้ลูกเมียผมมา
เอาผมขออนุญาตตรวจขออนุญาตค้นรถเนี่ยไม่มีอะไรในมือผมไม่มีอะไรเนี่ย
มันไม่มีหัวหน้าเข้าใจไหมว่าลูกเมียผมมาและช่วงเนี้ยสถานการณ์โควิดอ่ะ ผมก็ยอมรับแล้ว
ก็ลงมาก่อนผมจะค้นรถมันมีเหลือไหมล่ะ
ไม่มี
ไม่มีผมก็ขอดูเนี่ยไม่มีก็คือไม่มี ตามระเบียบแค่นั้นเอง
เดี๋ยวถ้างั้นรถหลบให้ลูกเมียผมบอกก่อน
ครับขออนุญาตแป๊บนึงแค่นั้นแหละ
ผมไม่เต็มใจนะครับ สน.บ้านแท่นผมไม่เต็มใจให้คน และไม่เต็มใจให้ตรวจด้วยอย่าครับไม่มีอำนาจ ไม่มีอำนาจสักอย่างครับถ้าคุณฟังกฎหมายคุณจะรู้
โอ้ยเนาะคนที่มือเนาะเป็นยังไงครับ
โอ้ยแม่นครับหัวหน้าเป็นยังไง
อ่ะดูมือผมนะขออนุญาตแป๊บนึงเด้อ
ถอยมา
ดูมือผมนะครับ
ไม่ผมไม่มีอยู่แล้วในรถน่ะถ้ามีอ่ะปัญหาเกิดครับ
ผมไม่รู้ว่ามี
ไม่ผมถ่ายฝั่งนู้นไม่หัวหน้าตรวจเลย แต่ว่าผมไม่เต็มใจให้ค้นนะ
อ่ะมือผมไม่มีอะไรนะดูอีกรอบ
ครับ
มาดูด้วยกัน นี่กระเป๋าใคร
เป๋าผมครับ
เออ
ยืนได้ไหมครับกดดัน ครับผม ช่วยนั่งไกลเลยนะโควิด ไป8 โมงอีก ผมไม่มีอำนาจหรอกครับผมกับประชาชนคนหนึ่งนะครับ
ขอหมายก่อนจากรถที่เขาไป
เรื่องกฎหมาย
สูงใต้ร่มไม่สูงแต่หัวหน้าคนคิว ขออนุญาตนั่งนะครับ
ทำไมบอก
นี่ลงประวัติบ่ครับหัวหน้า
ไปครับ
อันนี้ลงประวัติบ่ครับ
เนี่ย
ครบไปครับ
เหลือแต่ของเจ้า
อ๋อขอโทษครับ
แต่รอเจ้าอยู่เจ้า
อ๋อ
บ่ทันแล้วก็บ่เป็นหยังเดินอยู่ ที่หลังก็ได้
ได้ครับ เปล่าอยู่ครับ แต่เอาให้ถูกต้องเลยครับ
มันเห็นว่าถือต้องตอนนั้นตอนนี้เป็นไง
เฮ้ย ออนไลน์ก็ทั่วประเทศหัวหน้า ที่ว่าเฮ็ดบ่ถูกต้องเนี่ยสิทธิของประชาชนครับแต่ผมก็บ่ได้คัดคืนมาแรงครับยอมรับพร้อม
ตำรวจมันก็ได้เห็น
ผมก็บ่ได้ว่าพี่ผมก็บ่ได้ว่าป๋าเฮ็ดผิด
ไม่มันเรียบร้อยเด้อ ไปทะเบียนมันสำคัญเด้อ
ครับผม รถยี่ห้อ ดีแม็กครับ บข6822ครับ ค่าลม ดำรง เออสูบยาแล้วครับ
ทิมเลยพี่ทิมเลย
มีบันทึกการตรวจเบื้องต้นผลตรวจเป็นผลบวกนะครับนะ น่าเชื่อว่าจะเสพสารเสพติดมาเดี๋ยวจะพาไปตรวจยืนยันผลอีกรอบหนึ่งที่โรงพยาบาล เป็นชื่อผู้รับการตรวจ
ผมมันถ่ายได้อยู่แต่คนอื่นเขายินยอมให้เจ้าถ่ายบ่เจ้าถามเขาหรือยัง
เรามีสิทธิ์ผู้เดียวผู้อื่น
เรามีสิทธิ์ผู้เดียวพวกผมมันถ่ายได้อยู่แล้ว แต่เจ้าถ่ายคนอื่นเนี่ยเจ้าถามเขาหรือยังว่าเขาให้ถ่ายบ่
จักแล้วครับ
เขาก็ฟ้องเจ้าได้คือกันได้ป่ะ
จะฟ้องตัวครับ
ตัวอ้างแต่สิทธิ์เจ้าสิทธิ์คนอื่นเขาก็มี
แม่นครับ ก็ฟ้องผมเท่านั้นล่ะ
ตัวลงไป
ก็คิดถ้าผมฟ้องคืนนำครับ
อย่าเว้ากันหลายคำเลย
แม่นครับหัวหน้า อย่าไปเว้ากันหลายเถาะ เว้าไปสู้ผิดกันซื่อ
ตัวน้ำหลายตัวก็อย่าเว้าหลาย ตัวอยากถ่ายก็ถ่ายไป
ครับ
คือเพิ่นก็เตือนซื่อๆดอกว่า
ครับ
ทางชาวบ้านทั่วไปบ่แม่นเจ้าหน้าที่นะ
แม่นครับ
เพิ่นก็เตือน ตัวก็พิจารณาเอา
เพราะว่าก็เนาะ โลกออนไลน์เพิ่นก็ลงตลอดเนาะ โลกออนไลน์เพิ่นลงตลอด เพิ่นก็บอกทุก ทั้งหัวหน้าใหญ่ ทั้งผู้กำกับใหญ่ เพิ่นก็บอกมา ทั้งส่วนกลาง ทั้งส่วนรอบเนาะ เพิ่นก็บอกมาเบิด
ความรู้ก็หาเรื่องหากิน ความรู้นะ ต้องฟังเจ้าของ เพราะว่าต้อง
โอ้ ก็บ่ได้ว่าเถียงครับ ยอมรับพร้อม แต่เป็นหยังหมู่เจ้าหมู่ป๋าคือบ่เฮ็ดในสิ่งที่เพิ่นเว้ามาซั่น ผมก็ถ่ายกันไว้ เพราะมื้อหน้าผมก็ต้องมีกันเจ้าของคือกัน
เรากลับรถเนี่ยทำไม ลงมานี่ก่อน เราถอยรถทำไม
ไหนครับ
รถขับรถประจำเนี่ย
ครับ
เราถอย
ไม่ ไปทางอีกทางหนึ่งครับ
เขาเลยสงสัยเนาะ
ครับ สงสัยว่าน้ำท่วมไปบำเหน็จ มันรถ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก